แสงนั้นพุ่งวูบมาใกล้อย่างรวดเร็ว เสียงลมหวีดหวิวประทะแก้ม และเงาเปลวไฟสว่างจ้าเหนือศีรษะของทั้งสอง ชัยยะคว้าตัวคำสิงห์ได้ทัน แต่บางอย่างก็จับข้อมือเขาไว้แน่น เสียงกรีดร้องดังขึ้นในป่ามืด เช้าวันถัดมา ทุ่งนาเวินคำมีเสียงหวีดร้องของหญิงชราดังลั่น บักชัยยะมันยังหายใจอยู่ พ่อมูล พ่อมูล มันอยู่ใต้เถียงข้าว ชายหนุ่มนอนตัวสั่นราวกับถูกจับแช่ในน้ำแข็ง เขาพร่ำพูดซ้ำๆ ด้วยเสียงแผ่วเบา แสงไฟ แสงไฟ มันมีหน้า มันมีตา ชัยยะถูกหามกลับบ้าน ดวงตาแดงฉานเหมือนถูกลมร้อนเผา ข้อมือมีรอยเขียวคล้ำเป็นรอยมือเล็บยาวเกินคน แต่ที่น่าตกใจกว่าคือ คำสิงห์หายตัวไป ไม่มีใครเจอร่องรอยแม้แต่รองเท้า ด้านหนึ่งของหมู่บ้าน มิ่งคำ